ตอบคำถาม Q&A ถามเองตอบเองมา พี่เต็มไหมคะ เต็มค่ะ เต็มจนเกิน <laughs> ล้น โอ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยแนะนำให้ตัดแว่น <laughs> พี่ทำไมพี่เป็นคนตลก ไม่ได้ตลกหรอกชีวิตมาตลกใส่ <laughs> ก็เลยตลก พี่ออมรู้ไหมว่าพี่น่ารัก รู้ค่ะ รู้ตัว อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ทำ TikTok คะ พี่คะพรุ่งนี้ฝนตกไหมคะ พี่หน้าหนูเหมือนกรมอุตุวิทยาเหรอคะ ส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่คะ พี่สูงเท่าไหร่คะ โอ๊ยทำไมต้องมีคนสงสัยว่าหนูสูงเท่าไหร่ด้วย พี่สูงเท่าไหร่ โอ๊ยอีกแล้วคำถามนี้แล้วโอ๊ยสูงเท่าไหร่คะ หนูจะเลิก <laughs> แบแล้วนะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ พอเหอะ โอ๊ยจริงจังทีเหอะจะวูบ ตอบคำถาม Q&A ถามเองตอบเองมา แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อชัญญานุชชื่อเล่นชื่อออม เกิดวันที่โอเค ชื่อจริงชื่อชัญญานุชชื่อเล่นชื่อออม ตอนนี้อายุ 13 สูง 155 เกิดวันที่ 14 เมษายนวันอังคาร เรียนอยู่สารวิทยาตอนนี้เรียนอยู่ม.2 แล้วนะ ไม่ใช่ป.5 พี่เต็มไหมคะ เต็มค่ะ เต็มจนเกิน <laughs> ล้นคำถามต่อไป อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดกรุงเทพครับ ถามอะไรหน่อยพี่ แค่นี้แหละพี่ครับ ถามอะไรอยากรู้ บอกได้ว่าของผมไร้สาระลุดๆโอเค <laughs> พี่ทำไมพี่เป็นคนตลก ไม่ได้ตลกหรอกชีวิตมาตลกใส่ <laughs> ก็เลยตลก พี่ออมสูงเท่าไหร่คะ สูง 155 ค่ะ พี่ออมรู้ไหมว่าพี่น่ารัก รู้ค่ะ รู้ตัว สเปคพี่ เอ้ย เอาใหม่ สเปคพี่เป็นแบบไหนเหรอคะ แบบนี้ค่ะ ชอบตัวเอง ไม่เราเล่นเราเล่น คือชอบคนสูงขาว แล้วก็ใส่แว่น ตาพี่ออมนึกว่าเพิ่งตื่น ทำไมทุกคนต้องพูดอย่างนี้ตลอดเลยอะหนูขออภัยที่ตาเป็นแบบนี้ พี่เคยโดนเพื่อนไม่สนใจไหมคะ เคย ปกติเพื่อนรำคาญ <laughs> ไม่สนใจ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ทำ TikTok คะ ก็คือวันที่3นั่นแหละ พี่ก็ถือกล้องขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็โอเค ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะโพสต์ไปตึ้ง มีคนดู ก็อยากขอบคุณคลิปนั้นที่มีคนให้กำลังใจ ทำให้ได้ม.2 ทำได้แน่นอน พี่คะพรุ่งนี้ฝนตกไหมคะ พี่หน้าหนูเหมือนกรมอุตุวิทยาเหรอคะ ไม่รู้ว่าฝนตกไหม รู้แค่ว่าวันนี้แดดออกร้อนมาก น้ำหนักเท่าไหร่คะ น้ำหนักเป็นเพียงตัวเลขเราไม่ควรถาม น้ำหนัก55ครับน้ำหนัก55เอ้ย50 พี่พูดตาระเรตาระลาให้หน่อยค่ะ ตาระเรตาระลาน่ารักมากขอบคุณครับ ส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่คะ น้ำหนัก50 สูง 155 โอ้ยหน้าตาน่ารักจังเลย ขอโทษนะไม่รู้พูดได้เปล่า แนะนำให้ตัดแว่น ไม่ได้น่ารักหรอกหน้าตาบ้านๆพี่พิมพ์ยังไง แล้วหนูพิมพ์ยังไงคะ พี่เป็นลูกคนเดียวหรือมีพี่น้องคะอ๋อลูกคนเดียวเขาไม่นับญาติในประเด็น <laughs> อยากเห็นพี่แต่งหน้าค่ะเปลี่ยนลุคหน่อยโอ้ <laughs> ถามหน่อยว่าถ้าหนูแต่งหน้ามาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ลิง <laughs> โอเคเดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวมันจะมีคลิปแต่งหน้าอยากรู้เหมือนกันตัวแต่งหน้าจะเป็นยังไงบำรุงผิวด้วยอะไรหรอคะตอนนี้ยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยอะก็แบบเดี๋ยวจะหาบำรุงอยู่พี่ออมมีชุดเหมือนหนูเลยค่ะเฮ้ยใครก๊อปใครอะเฮ้ยใส่มาเท่าไหร่มาหากัน <laughs> จะได้เป็นฝาแฝดกันพี่สูงเท่าไหร่คะโอ๊ยทำไมต้องมีคนสงสัยว่าหนูสูงเท่าไหร่ด้วยอ๋อคือหนูเตี้ยใช่ป่ะเขาเลยถามอะพี่คิดยังไงคะที่มีผู้ติดตามเยอะก็คิดว่านี่เขาติดตามเราที่เขาชอบเราหรือว่าบอท <laughs> แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามหนูดูมาถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงสูงเท่าไหร่คะหนูจะเลิก <laughs> แบนแล้วนะหนูสูง155นี่คือการตอบครั้งสุดท้ายทำไมพี่ผมฟูจังคะ <laughs> มีคนถามแล้วมันเป็นผมปกติของหนูที่ผมฟูแบบนี้เป็นเสน่ห์ของตัวเองโอเคต่อไปคำถามพี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีโอเคแต่จะตอบจริงจังก็คืออยากจะให้รูปที่ตัวเองวาดแบบมีคนเห็นอะไรอย่างนี้อยากให้มันแมสกับทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบใช้เป็นสติกเกอร์อะไรอย่างนี้บ้านพี่มีตุ๊กตากี่ตัวคะก็ <laughs> อย่างที่เล่าไป ไม่ว่าจะมีตุ๊กตากี่ตัวหนูก็ไม่ได้นับหรอกแต่รู้แค่ว่าหันหน้าหนีหมดนะคะ <laughs> อีฉันกลัวค่ะพี่ทำต๊อกต๊อกมากี่ปีแล้วคะไม่ถึงปีปะทำต๊อกต๊อกมากี่ปีไม่รู้รู้แค่ว่าวันที่3เดือน3คือวันแรกที่เริ่มทำอยู่จังหวัดอะไรคะแบน <laughs> โอ้เหอะอยู่กรุงเทพพี่ใช้ครีมอะไรคะหน้าใสมากแบนเหมือนกัน <laughs> จะแบนทุกคำถามแล้วนะ ไม่ได้ใช้ครีมอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้โอเคนะถ้ามีสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้ว่าทาแล้วหน้าบึ้ม <laughs> ถ้าทำยังไงให้นี่เหมือนเอคะอยากให้เหมือนเขาเลยสงสารพี่เรียนหรือเปล่าคะคือพี่เขาถามเนี่ยคือหนูโง่ซะเกินเหมือนไม่เรียนเนาะ ไหนก็ลอกอะ ไหนก็ลอกอะพี่เกิดวันที่เท่าไหร่คะ24 เมษาพี่สูงเท่าไหร่คะโอ๊ยอีกแล้วคำถามนี้แล้วโอ๊ยทำไมพี่พูดสนุกจังครับพูดปกติพี่เคยโดนแกล้งหรือโดนบูลลี่ไหมคะเคยนะอยู่บ้านก็โดน <laughs> โดนบ่อยด้วยเรื่องนี้เดี๋ยวมีคลิปแยกความมันมันยังไม่จบความเศร้ามันยังไม่จบพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ พอเหอะโอ๊ยจริงจังทีเหอะจะวูบพี่คิดว่าหนูสวยไหมคะสวยทุกคนสวยทุกคนบนโลกนี้สวยในแบบของตัวเองโดยเฉพาะหนูที่สวยที่สุด <laughs> เนี่ยพอบอกว่าตัวเองสวยก็บอกมั่นหน้า <laughs> พอบอกไม่สวยก็ไม่มั่นใจในตัวเองพี่ปรับตัวเข้าหาเพื่อนใหม่ยังไงหรอคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เขาก็ชอบ
วันเนี้ยเข้าเรียนวันแรก
โย่โบ พี่ทำอะไรคะถึงผิวขาววิบอกไปแล้วความลับนางฟ้าตอนเกิดมาแม่โยนเข้าถังสีขาวพี่ผมอยากโศกหรือผมตรงคะพี่ผมฟูค่ะไม่ใช่ผมอยากโศก <laughs> พี่สอนทำให้สวยเหมือนพี่หน่อยค่ะอันนี้สวยใช่ไหม <laughs> ใครก็ได้เปิดพจนานุกรมให้ดูทีว่านี่สวยไม่สวยอันนี้ปกติพี่โอ้ยอยู่จังหวัดอะไรคะมีพี่น้องกี่คนไม่กัน อยากเรียนโรงเรียนอะไรมากที่สุดถ้าได้เรียนจะดีใจจริงๆไหมก็พูดตรงๆว่าอยากเรียนสาระนั่นแหละก็คือแบบความภาคภูมิใจตัวเองก็คือสอบเข้าสาระถ้าสาระก็ดีใจแล้วเข้าได้อยากตัดไปตอนเข้าสาระได้มากเลยอะโอเล่เป็นบ้านแทบบึ้ม <laughs> พี่สูงเท่าไหร่โอ๊ยมันยังไม่หมดสักทีพี่คิดยังไงคะอยู่ดีๆพี่ก็ดังเฉยหนูไม่ดังโอเคไหมหนูไม่ดังเข้าใจตรงกันว่ายังไม่ดังก็แค่มีคนมาดูเฉยๆสำหรับหนูอย่างน้อยก็ดีใจที่มีคนมาดูพี่กินน้ำอะไรครับเฮ้ยตอนนี้ไม่ได้กินนะไม่ได้หลอกนะ
อ่ะ
มากินน้ำ
พี่กินน้ำอะไรคะ
กินน้ำเป๊ปซี่ละลายครับพี่เคยมีเหตุการณ์จำไม่ลืมไหมคะ
แค่อ่านเฉย
มีถ้าถามมาจากสวนรถไฟอ่ะปั่นชนกระถางต้นไม้เราไม่ใช่รอบเดียวนะสองรอบพี่ใช้อะไรทำไมผมสวยจังแอบรู้นะประชด <laughs> ไม่ได้ผมสวยผมฟู ทำไมพี่ผิวใสจังคะไม่หรอกมันก็ไม่ได้ใสขนาดนั้นแค่แบบในกล้องมันดูผิวขาวแต่จริงๆมันก็มีแผลเหมือนกันมีแผลแบบคนอื่นเขานั่นแหละพี่เป็น introvert ปะคะถูกต้อง <laughs> ถูกต้องที่สุด introvert จริงๆพี่เต้นอากูไซย่างให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวเต้นให้ตามใจสั่งอากูไซย่าง
อ้าวแค่นี้เหรอ
พี่ตลกให้ฟังได้ไหมคะ นี่อย่าลืมตาเดี๋ยวยายจะเหงา ตลกปะล่ะพี่สูงเท่าไหร่คะโอ๊ยทำไมทุกคนต้องอยากรู้ว่าหนูสูงเท่าไหร่ด้วยอยากเห็นหน้าคุณแม่ค่ะ พี่เกิดโรงพยาบาลเลยคะทำไมตลกจังโรงพยาบาลกาญจนบุรีจริงๆแล้วเกิดที่ป่าพี่ชอบตัวละครอะไรในซานริโอคะชอบชินามอนครับถึงน้องจะเป็นผู้ชายกันขออนุญาตถามนะคะพี่เคยชอบคนในโรงเรียนไหมคะชอบอะได้แค่ชอบอะ พูดได้เหรอว่าพูดตรงก็คือมองใครก็ชอบหมด <laughs> ตอนนี้เริ่มชอบต้นไม้แล้วพี่ชอบกินอะไรครับชอบกิน KFC ต้มข่าไก่ต้มยำอะไรเปรี้ยวๆหวานๆชอบหมดแบบกับเค้กสตรอเบอรี่นมสด is the best in my heart ชอบการ์ตูนอะไรครับพูดได้ไหมชอบหมามิโอการ์ตูนชอบหมามิโอหนูชอบดูคลิปพี่มากค่ะดูเป็นตัวของตัวเองตัวของตัวเองจริงๆถูกต้อง <laughs> ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยพี่ออมชอบเล่นอะไรคะชอบเล่นเกมไอเดนชอบเล่นเกมแต่ถ้าถามจริงๆก็น่าแหละออมมัดได Roblox อะไรอย่างงี้พี่มีฟันกี่ซี่คะ360ซี่ค่ะพี่แปลกจังคะหรอแปลกเหรออ้าวคิดว่า
ปกติไหมล่ะ
<laughs> ปกติพี่ชอบละครเรื่องอะไรคะนางกงกรรมผมชอบกงกรรมค่ะปาดกับฟิไล ชอบกินอะไรมากที่สุดคะน่ะเริ่มมา <laughs> พี่ชอบแอบชอบใครคะพูดตรงๆว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีใครแอบชอบแอบชอบคนใส่แว่นอะใครใส่แว่นก็ชอบคนนั้นแหละ
ลุงยามเมื่อกี้เดินเข้ามาใส่แว่น
เปลี่ยน <laughs> ยกเลิกทำไงให้เป็นคนตลกคะหนูตลกเหรอทุกคนตอบมาคอมเมนต์มาหนูตลกเหรอมีแฟนไหมครับจีบได้ไหมอุ้ยเขิน
มีแล้วอยู่ที่บ้าน
อ๋อใช่
สูงขาว
ตรงสเปคเลยมีแฟนแล้วสูงขาวหล่อด้วยรุ่นโยเทค
เขาก็ไม่เย็น
<laughs> จับฉลากได้มา จีบไม่ได้ครับ ถ้าอยากจีบต้องซื้อขนมจีบมาก่อน
เห็นแกกินมาก
อุ้ยไม่พูดคำหยาบอ่ะทำไมต้องมีคนจีบหนูอยากจีบเหรอ ให้คิดดีๆก่อนพูด <laughs> เราเห็นกันในคลิปอะก็อาจจะคิดว่าเป็นคนตลกไงแต่พอไปอยู่ด้วยนี่ยิ่งกว่าไบโพล่าอีกพี่ท็อป ชื่ออะไรครับ พี่ท็อปชื่ออะไรครับ พี่ท็อปก็ชื่อพี่ท็อปไง <laughs> จะรู้ไหมอะโอเค ตอนนี้ก็นั่นแหละซ้ำแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้วหมดแล้ว เก่งมากล่ะตอบ174คำถามทุกคนเดียวอะจบแล้วหมดแล้วเย้คลิปเนี้ยมันคือเกี่ยวกับตัวหนูก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยแชร์ให้หน่อย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานให้มาดู มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอามาดูให้หมดทวดด้วย ฝากแบบคอมเมนต์มาคุยเหมือนเดิม อะไรอย่างนี้กดใจอะไรให้ขอบคุณนะคะที่รับฟังฝากกดกระ เป็นกำลังใจหรือว่าให้แจ้งเตือนเกี่ยวกับความสนุกของหนูด้วย แล้วเจอกันครับไป
ยื่นหน้าเข้ามาบังกล้องนะแกล้งๆแบบ influ สวยๆอะ ไม่ใช่ยื่นหน้ายื่นมือคือยื่นหน้าจริงๆ
บังไม่ได้แขนสั้น
ออมลืมไปอันนึงจะบอกอ่านทั้งหมดแล้วได้ไม่ได้ทำไมเวลาพี่พูดพี่ต้องโบกไม้โบกมือด้วยตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
คือพอดีว่า พี่เป็นคนที่มืออยู่ไม่สุขอะครับ ก็เลยต้องโบกตลอดเวลาไม่มันเป็นแบบ inner ในการพูดสปิริตอะไรอย่างนี้ เข้าใจนะไม่ว่ากันขออภัยที่ทำให้มึนหัว จุ๊บจุ๊บจุ๊บมัวมัวมัวเฮ้ยเหนื่อย บ๊ายบาย